เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับวันนี้พบกับตัว xworld นะครับสำหรับ xworld นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูคอนเทนต์นี้เนี่ยก็จะมารีวิวนะครับในเรื่องของแอปพลิเคชันที่เกิดขึ้นและมีการอัปเดตใหม่นะครับว่ามีอะไรบ้างและเป็นผลประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เล่นแอปนี้กับผมนะครับแล้วก็สร้างรายได้มาด้วยกันนะครับค่อนข้างที่จะยาวนานมากตอนนี้ก็ตกไปอยู่ที่ประมาณ2ปีครึ่งนะครับหลังจากที่ผมเล่นแอปนี้มาแล้วก็พาเพื่อนนะครับไปสร้างรายได้กัน ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับพอสมควรเนาะหลายๆคนนะครับที่ติดตามผมอยู่ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปเอาละครับเริ่มแรกกันเลยแล้วกันก่อนที่เราเนี่ยจะไปทำความรู้จักนะครับกับสิ่งที่อัปเดตมาใหม่นะก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับอย่าลืมครับไปใส่โค้ดก็ไปใส่โค้ดนะครับโค้ดเนี่ยให้เราเลือกมาอยู่ที่คำว่าอั่งเปานะครับให้เพื่อนๆนะครับใส่ตรงนี้นะให้เป็นตัวเล็กนะครับ BL Gamer เลย แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับก็2307นะรอบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโค้ดสร้างใหม่นะใครที่ใส่แล้วไม่ได้นะครับต้องขอโทษทีเพราะว่ากำจัดสิทธิ์นะครับสิทธิ์เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ500คนนะครับที่สามารถใส่โค้ดนี้ได้อะเราใส่เข้าไปครับดูนะผมก็เพิ่งใส่โค้ดตัวเองอุ๊ยรอบนี้ได้142บิลนะครับถือว่าเยอะนะเออรอบก่อนนี่ไม่ถึง100รอบนี้โอ้มาเลยครับผม100นะ140เอาล่ะ นะครับผมวันนี้ผมจะมาอัปเดตนะเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามี AI ตัวใหม่เข้ามาเยอะมากๆนะครับ Elon Musk ก็เข้ามาด้วยนะโอ้โฮเหรียญใหม่เนี่ยเยอะมากแล้วราคาค่อนข้างดีด้วยนะครับเอาล่ะผมจะอธิบายกันก่อนครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมก็ณปัจจุบันเนี่ย มี AI ที่สามารถทำรายได้นะครับก็มีอยู่ไม่กี่ตัวเนาะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวใหม่มาเรื่อยๆนะครับผมก็แนะนำว่าตัวที่เราสามารถที่จะทำคืนกำไรของเราคืนต้นทุนของเราได้นะครับน่าจะเป็น Bit Hero นะที่มีการซื้อคืนตลอดเวลานะครับตอนนี้เนี่ยคนที่เขาซื้อคืนเนี่ยเขาก็เริ่มขายแล้วนะครับเขาเริ่มปั่นเหรียญแล้วก็ขายแล้วเราเนี่ยก็บางทีนะครับบางคนเนี่ยอาจจะเก็บไว้รอให้เขาซื้อคืนแล้วก็ค่อยทำกำไรก็ได้ในส่วนของผมแล้วเนี่ยก็คือผมต้องการทุนนะครับคืนก่อนกำไรเนี่ยผมจะเก็บไว้นะครับเก็บไว้ตอนนี้ก็ยังคืนทุนอยู่เพราะว่าผมเพิ่ง up level ใหม่นะครับตอนนี้ก็ขายอยู่นะครับได้วันละ1เหรียญนี่แหละประมาณเล็ง AI ตัวใหม่ในแอปก่อนนะว่าเฮ้ยตัวไหนเนี่ยมีความน่าเชื่อถือสูงเดี๋ยวเราค่อยไปอัปเดตกันนะครับตอนนี้ก็ สามารถนะครับได้รับเท่าไรก็ขายได้ต่อวันเท่านั้นนะครับผมเพื่อเก็บผลกำไรก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาไปลงทุนต่อยอดกับ AI ตัวใหม่นะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับก็จะมีบางตัวด้วยที่ผมไม่ค่อยขายเท่าไรนะครับตัวนี้ก็ราคามันก็ดิ่งเกินนะครับรอราคามันพุ่งขึ้นก่อนนะครับทีนี้เรามาดูครับโหมดตอนนี้เนี่ยมีการอัปเดตก็คือว่าเป็นโหมดฟังก์ชันใหม่นะครับ H5 นะครับหรือ H5 ที่เราสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้อะเดี๋ยวเราไปดูเว็บไซต์กันก่อนแล้วกันครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ได้นะครับทุกคนซึ่งพอเราเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยก็สิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือ จะเป็นหน้าตาของตัว xworld เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะแยกกันนะครับคนละฟังก์ชันระหว่างมือถือของเว็บนะครับ เราสามารถเข้าผ่านเว็บได้ ถ้าใครเล่นในคอมก็สามารถ control ตัวนี้ได้เหมือนกันครับ ก็คือตัว H5 นะครับเป็น เว็บไซต์แอปพลิเคชันนะครับที่เราสามารถเข้ามาดูแล้วก็มีหน้าตาบอกเทรนเราด้วยนะครับว่า AI ตัวไหนมีเทรนอะไร เรามาดูกันครับ เราสามารถล็อกอินนะครับโดยใช้ชื่อ xworld ของเราได้เลยครับ เชื่อมกันได้เลย แต่ตัวwallet นะครับเราต้องอย่าลืมว่าเราต้องเอาโค้ดเพื่อที่จะมากู้ wallet ของเราด้วยนะครับที่เราสามารถเซฟได้จาก Google Drive นั่นแหละทำตามขั้นตอนเดี๋ยวเราก็ได้เองนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยครับมันจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะครับสามารถถอดอะไรได้หมดเลยตัวนี้ก็จะเป็นตัวเล่นจาก Explorer นะครับในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะใหญ่นะครับvolume การดูของเรานะครับ Interface เนี่ยมันจะใหญ่มากขึ้น และเราก็สามารถดู AI ตัวไหนได้แบบค่อนข้างง่ายนะครับตัวใหม่นะครับที่มีการเกิดมาใหม่ก็ตัวนี้นะครับล่าสุดนะ Elon Musk นะครับนี่เป็นเหรียญ Elon Musk นะครับผมนี่กับ Trump นะนี่เรามาดูครับเกาะกระแสนะ AI เกาะกระแสนะครับตอนนี้ราคาค่อนข้างพุ่งนะครับนี่มีการเปิดตัวใหม่ด้วยครับและณปัจจุบันนะครับคนขุดเนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่นะ 3,000 กว่าคนนะครับที่ขุดนะจำนวนในการขุด 3,700 คนนะครับราคามันก็เลยแบบว่าจะพุ่งขึ้นไปหน่อยนะครับโอ้ราคาดีมากเลยนะทุกคนณปัจจุบันเนี่ยราคา 0.02 เนี่ยถือว่า สวยงามแล้วนะพอดีนะครับผมว่ามองว่าถ้ามีนักลงทุนที่มาเพิ่มขึ้นเนี่ยโอ้ตัวนี้น่าจะขึ้นไปอีกนะครับผมนี่ก็จะเป็นปั๊มเราก็สามารถดูรายละเอียดได้นะครับมันก็จะมี Telegram นะเป็น Telegram ด้วยนะครับในการติดตามข่าวสารเนี่ยตรงนี้ข้างล่างสำคัญนะครับเราต้องกดตรงนี้ไปด้วยครับแล้วก็มันจะทำการเข้าไปที่ Telegram ของเรานะครับพอเรากดจอยเข้ามาก็จะเป็นข่าวสารนะครับณปัจจุบันนะว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเผื่อมีแบบว่าพอยอดเหรียญมันตกเนี่ยเผื่อมีข่าวในการแบบว่า buy back นะครับซื้อคืนอย่างงี้นะครับตลาดทุนนะครับนี่เขาก็จะบอก Market Cap ต่างๆด้วยมีการอัปเดตเหรียญนะครับเรื่อยๆนะถ้าใครที่ขุดเหรียญ AI อยู่แล้วนะควรที่จะมาดูในช่องของ Telegram นะครับเพราะว่ามันจะมีการอัปเดตใหม่ๆเรื่อยๆเลยนะครับอยู่ตรงนี้เนาะครับแล้วก็จะมีเหรียญด้วยนะเหรียญที่แบบว่าไม่ต้องขุดนะครับเราก็เห็นว่า2เหรียญนะครับที่ออกมานะนี่ตัวนี้เลยนะครับ เป็นเหรียญ Token นะตรงนี้ก็คือไม่ได้แบบให้คนขุดนะครับแต่ว่าให้คนซื้อ ซื้อเหรียญเพื่อเก็งกำไรหรือมี roadmap อะไรใหม่ๆในอนาคตนะครับจะมีอนาคตหรือเปล่านะครับถ้ามีอนาคตนะคนที่ซื้อไปตั้งแต่ราคาที่ ช่วงแรกๆนะช่วงต่ำๆอย่างเงี้ย ถ้าเหรียญมีอนาคตที่แบบมีแนวโน้มว่าจะเอาไปทำนั่นทำนี่ในอนาคตอะนะมันก็จะขึ้นนะครับโอ้อันนี้ก็จะทำกำไรมันขึ้นอยู่กับนักลงทุนนะถ้าใครอยากจะสร้างรายได้นะครับกับแอปนี้ ก็จะมีแพลตฟอร์มหรือแพลตฟอร์มฟังก์ชันนะครับที่เขาเรียกว่า KOC ใครที่อยากจะมีรายได้เสริม อยากจะทำงานที่บ้านนะครับ ตรงนี้นะเขาตอนนี้เขาเปิดรับอยู่นะครับเขาเปิดรับอยู่นะทุกคนKOC นะครับผมนี่นะเป็นงาน KOC ครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้คือทุกคนนะไม่ได้เกี่ยวกับว่ายูทูบเบอร์หรืออะไรนะครับจะสามารถสมัครอันนี้ได้ทุกคนสามารถอิสระเสรีแต่ทุกคนนะครับต้องกรอกแบบแพลตฟอร์มนะครับที่อยู่ใต้คอมเมนต์ผมนะเข้ามานะครับมันจะเป็นไฟล์แบบนี้และให้เพื่อนๆนะครับกรอกนะครับผมนี่กรอกตัวเองว่าใครเป็นคนแนะนำเพื่อนๆก็กรอกชื่อผมก็ได้นะครับผมนี่นะกรอกชื่อผมก็ได้นะแล้วก็ตรงนี้ครับ URL ของตัวเองนะครับผม URL เนี่ยดูยังไงนะครับให้เราเข้าไปดูตรงนี้นะแล้วก็ก๊อปเอานะครับ UID นะครับตรงนี้นะ UID นะ Copy เอาตรงนี้นะครับแล้วก็มาใส่แบบนี้ครับผมนี่ มาใส่เข้าไปแบบนี้นะ ของเพื่อนๆนะอย่าลืมว่าต้องเป็นของเพื่อนๆนะครับแล้วก็ชื่อ Telegram หรือ ID LINE ของเราก็ได้นะครับเพื่อติดต่อสื่อสารเราเข้ามาดูที่ตัวแอปมือถือนะครับซึ่งแอปมือถือเนี่ยพอเรากดเข้ามานะเราจะเห็นตรงนี้นะครับผมนี่นะ ก็จะเป็นนะครับเชิญเพื่อนแบบนี้ครับผมก็คือ หลักๆก็คือให้เราเนี่ยเอาลิงก์ของเรานะครับไปเชิญเพื่อนเข้ามาสิ่งที่เราจะได้ครับก็คือ1รางวัลในการเชิญนะครับตรงนี้นะเพื่อนๆก็จะเห็นตรงนี้นะครับเป็นรางวัลนะเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปแล้วก็ดูได้นะครับว่าเฮ้ยเชิญเพื่อนแล้วเราจะได้อะไรก็คือจะเป็นเหรียญ Build แบบนี้นะครับนี่เหรียญ Build ก็จะเข้าตัวกับเพื่อนๆเลยนะครับแล้วแต่ความขยันของใครของมันนะครับตรงนี้นะไม่มีข้อกำหนดว่าเฮ้ยสมัครไปแล้วกี่วันถึงจะได้นะครับคือถ้ามีคนสมัครเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้เลยนะครับสำหรับรางวัลเหรียญ Build อะประมาณนั้นและก็รางวัลคำเชิญนะครับเขาก็จะให้ตาม รับเพิ่มอีก 35% นะครับตามกำไรที่ เพื่อนที่เพื่อนๆเชิญเข้ามาเนี่ยเขาก็จะให้เหรียญ Build ตามนี้เลยนะครับตามลำดับชั้นไปคล้ายๆแชร์ลูกโซ่อะแต่มันก็ไม่เชิงว่า แชร์ลูกโซ่หรอกเพราะว่ามันได้น้อยมากนะครับมันได้น้อยมากนะจากตรงนี้นะครับแต่ข้อดีก็คือมันจะได้ตรงนี้ครับรางวัลประจำสัปดาห์ก็คือ1สัปดาห์น่ะเขาจะมีแบบว่า รางวัลให้กับเรานะครับคือเพื่อนๆของแต่ละคนน่ะที่เพื่อนๆเชิญเข้ามาอยู่แล้วอะเขาทำเหรียญ Build ได้เท่าไรนะครับหรือทำกำไรได้เท่าไรต่อสัปดาห์เขาก็จะให้โบนัสตรงนี้เรานะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ เราก็รับเหรียญ Build ฟรีตรงนี้เนี่ยถือว่าได้เยอะนะครับแต่ที่อื่นเนี่ยถือว่าได้น้อยมากเรามาดูรางวัลนะครับของแบบว่าแต่ละคนนะที่ทำมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะผมไม่ได้ทำมา2ปีแต่ผมก็ยังทำไม่ถึงไม่ค่อยได้เชิญหรอกเพราะว่าผมก็ทำแค่คลิปไปธรรมดานะครับส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นในเรื่องของรายได้ในการขุดมากกว่านะครับเพราะว่าผมเป็นสายลงทุนอยู่แล้วนะครับผมก็จะพัฒนา Xspirit ของผมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็รับในส่วนของกล่องนะครับผมนี่นะจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับผมนี่กล่องแบบนี้ที่ drop ลงมาแล้วก็รับไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้โอเคก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม